สวัสดีครับตอนนี้เรามาที่ Jingjo Adventures ตอนพิเศษนะครับเป็นตอนบุกตะลุย บ้านน้ำท่วม หลังจากที่แห้งแล้ว เราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าว่า บ้านของ Jingjo Adventure เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากรั้วด้านนอก จะเห็นได้ว่าระดับน้ำเนี่ยเลยรั้วไป ดูภาพโดยรวม อันนี้จุดเกิดเหตุอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกครับโครงการสาม นี่คือ สิ่งที่ น้องน้ำได้ทำเอาไว้กับพวกเรา กระชับมิตร เป็นการกระชับมิตรกับเพื่อนบ้านนะครับทุบ <laughs> ช่วยกันทุบกำแพง แล้วก็อันนี้เป็นบรรดาของที่โดนน้ำท่วมโชคดีที่เอาของขึ้นไปข้างบนไว้หมดแล้วก็เลย ทิ้งแค่พวกนี้ แต่ก็ ยังไม่มีใครมาเอาไปทิ้งให้ หลังจากที่รอมาหลายวันนะครับ นี่คือระดับน้ำอ่ะลองดู เนี่ย น่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซน สูงมาก ส่วนประตูบ้านที่เข้าออกปกติเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าประตูบวม แล้วตอนนี้พี่แขกก็กำลังเทน้ำ อี เอ็ม ลงไปในบ่อปลานะครับ <laughs> แต่ไม่มีปลาแล้วไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะกลายพันธุ์ นี่ก็ อืมอันนี้ภาพอาร์ตภาพอาร์ต โอ้ย สนิมครับ สนิมเต็มประตูไปหมดเลย แต่ก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเมื่อเทียบกับกระดา ราบนเพดานมากมาย ราบนเพดานมากมาย ราเป็นลายสวยสกอตเบอร์เบอรี่ เออทำไมมันถึงทำไมมันถึงเป็นแบบตาราง สวยเนาะ หรือฮะหรือ ตรงส่วน extreme ก็มีอยู่แถวนี้ ส่วนอันนี้คือ บริเวณที่ทุกคนภาคภูมิใจ เป็นที่โชว์ ถ้วยรางวัลของพวกเราแต่ย้ายไปไว้ข้างบนแล้วก็เลยโชคดีไป จริงๆแล้วมันไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้นะใส่ให้มันโอเวอร์ไปงั้นแหละ <laughs> อันนี้โซน home entertainment นะครับทั้งเครื่อง Wii Play สาม ที วี สามมิติ อยู่ที่คอนโดหมดแล้ว และคงจะไม่กลับมาในเร็ววัน คือมัน คือมันดูไม่ได้แย่มากเพราะว่าเราเก็บของกันทันนะครับ ห้องครัวคือจริงๆแล้วเนี่ยมันดูแย่กว่านี้แต่ว่าพี่แขกมาทำแล้วเป็นอาทิตย์เลยมันถึงได้ดูดีขนาดนี้ พื้นก็ไม่มีอะไรพี่แขกบอกว่าตอนมาใหม่ๆนี่คือ ไม่เห็นพื้นกันเลยทีเดียว นี่ก็ น้องน้ำได้ทำพื้นทะลุไว้ นี่คือใต้บันได ทำให้ Jingjo Adventures ไม่กล้าเดินขึ้นบันไดกันไปเลยทีเดียว กลัวทะลุลงมา แต่ที่เจ๋งมากเลยคือนี่ ประตูปิดบันไดอะ กลายเป็นม้าลายไปแล้ว ตรงส่วนที่มันเคยโดนน้ำท่วมอะก็ไล่สี แล้วก็ อันนี้คือสีจริง นี่คือสีหลังน้ำท่วมขัดไม่ออกด้วย ประตูห้องน้ำก็เป็น ตอนแรกมาดูก็แบบเฮ้ยประตูเราเป็นสีอย่างนี้เหรอสวยจังเราไม่ใช่อ๋อน้ำท่วม ข้างบนไม่มีอะไรแตกต่างก็คือทุกอย่างที่เอาย้ายขึ้นไปกองข้างบนก็ยังปลอดภัยดีไม่มีราไม่มีสัตว์ร้ายอะไร หรืออาจจะมีแต่ซ่อนตัวอยู่ <laughs> กลัว แต่ก็ได้กลับมาบ้านแล้วหลังจากที่ทิ้งบ้านไปเป็นเดือน ออกไปตั้งแต่วันที่สิบตุลา แล้วก็ไม่ได้มาอยู่อีกเลย จนวันนี้วันที่ยี่สิบธันวาละ แต่จริงๆก็ค่อนข้างเวอร์นิดนึงเพราะจริงๆน้ำท่วมวันที่ ยี่สิบหกมั้งหรือยี่สิบสามตุลา แต่ว่าน้ำแห้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หลังบ้านก็สวยงามปกติดีอยู่ วิดีโอเราจะถึงห้านาทีกันแล้วนะครับ เราควรจะทำอะไรกันอีกสักสิบห้าวินาที ร้องเพลงกันดีไหม ให้ดูรูปลาดีกว่าสวยงามอะแบบ เหมือนแบรนด์เสื้อผ้าเบอร์เบอรี่มากคุณแบบ ลายสก๊อต ถ้าเกิดว่านอนบนพื้นแล้วก็แบบเออเงยหน้าขึ้นมาก็จะแบบโอ้ เหมือนดูดาว สนุกเนาะ เดินกันเหมือนแบบว่า ตอนนี้บ้านไม่มีอะไรอันตรายแล้วครับ ร้อนว่ะใส่หน้ากาก แต่ใส่แล้วดูดี ปิดไปกว่าสามส่วนสี่ของหน้า ถ้าใส่แว่นดำด้วยแล้วก็หมวกด้วยนี่ ดูดีมาก ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ย้ายกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ อัปเดตอีกทีแต่คิดว่าคงไม่ได้กลับหรอกอีกนาน